สวัสดีค่ะ ช่อง Sorn Channel กับครัวบ้านๆนะคะ ช่องที่จะมาชวนคุณทำเมนูอาหารง่ายๆ กินเองที่บ้านนะคะ ไม่ยุ่งยากสลับซับซ้อนอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นเชฟ ไม่ต้องเป็นแม่ค้า ก็สามารถทำกินเองได้ที่บ้านจ้า วันนี้แนะนำข้าวผัดผักกาดดองนะคะ รับรองมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น กินได้หมดเลยจ้ะ มาทำกันเลย วัตถุดิบนะจ๊ะ ตามนี้เลยนะคะ วัตถุดิบก็มีรายละเอียดตามนี้ สามารถจดอัตราส่วนได้ใต้คลิปเช่นเดิมค่ะ อัตราส่วนกับเครื่องปรุงต่างๆนี้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะๆตามนะคะ ถ้าชอบความเข้มข้นนะคะ เพราะว่ารสปากของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็สามารถที่จะเพิ่มหรือลดได้นะคะ เอาที่สบายใจเลย เริ่มแรกนะคะ เราตั้งกระทะให้ร้อนนะจ๊ะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมนะ ใส่ไก่นะคะ ลงไป ไก่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ผัดไก่ให้สุกเลยนะ ใส่ผักกาดดองลงไปนะคะ ก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมที่ใส่ลงไปนี้ให้เข้ากันนะคะ เนื้อไก่ก็จะเริ่มสุกแล้วนะ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ลงไป ซีอิ๊วขาวจ้ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้านะคะ ให้เครื่องปรุงและวัตถุดิบนะคะ เข้ากันนะ ผัดไปเรื่อยๆไก่สุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวสวยลงไปได้เลยก็จะทำการผัดข้าวนะคะ ให้เข้ากับวัตถุดิบเครื่องปรุงต่างๆที่เราผัดในตอนแรกนะจ๊ะ ก็สังเกตดูถ้าเกิดข้าวนะคะ ยังติดกันเป็นก้อนแล้วก็จะต้องยีนะคะ เพื่อให้ข้าวแตกออกจากกันนะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะยีข้าวจากข้างนอกก่อนผัดอยู่แล้วนะคะ ก็ผัดให้ข้าวนะคะ เข้ากับส่วนผสมต่างๆ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเพิ่มสีสันของข้าวด้วยการใส่ซอสลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปค่ะ จะหั่นเป็นฝอยเส้นๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะหั่นเป็นแว่นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย เอาที่เราสบายใจเลยจ้ะ ก็ผัดคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดี เสร็จแล้วจ้า ข้าวผัดผักกาดดองนะคะ ทำง่ายๆนะ แล้วก็มาแต่งจานใส่ให้สวยงามแบบนี้ กินกับผักเครื่องเคียงต่างๆนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ทำได้ที่บ้านนะจ๊ะ ไม่ยุ่งยากเลย